เฮ้ยมึงแย่
สวัสดีครับพบกับผมนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น skywar เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ อ่า ถ้าเป็น part แรกเลยก็กันเลยครับ
โอ้ยเจ็บ
เออวันนี้ก็จะมาทำนะครับ skywar นี่ก็เพื่อนผมนะครับแม่งก็พูดมากนะครับก็โอเคนะครับเล่นกันเลยครับ skywar สัก ห้าตานะครับ ห้าหกตาเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตาเลยก็ได้ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเล่นด้วยนะครับสักห้าหรือห้า แล้วก็มาดูความสามารถของผมและเพื่อนนะครับ หน้าตาแรกผมก็เพื่อนกับผมก็จะเล่นก่อนนะครับ นี่ครับ skin หมูไม่โหดอะไรนะครับเอาเริ่มแล้วครับ เล่น ชิวๆนะครับ เล่นแบบเฟี้ยวโหดๆ ต้องเล่นแบบโหดนะครับเขาจะได้ไม่ต้องดูถูกเรานะครับ
ดำเลย
อ่ามีดาบเหล็กให้ด้วย ดีอะดีดีครับดีดี
ใส่ใส่ชุดก่อน
ไปหมดอะ แล้ว นี่ งอได้เซตหนึ่งก็ยังดี แป๊บนึงเอาดาบขึ้นมาเลย อันนี้โอเค ใครมันจะมาเหลืองหน้าไหนอะเรา
เฮ้ยเกมดับเหล็กเกมดับเหล็ก
มามามา อะไรอะไรมา คิดว่ามีคนเดียวอ่ะ อืม คิดว่ามีคนเดียวเหรออ่ะ งงเลย
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ไปแล้ว เดท ไงบอกแล้วต้องเล่นเป็น
เสีย
เยสพี่แอค ก็ได้ มันน่าจะมีดาบไดมงไดมอนด์ก็ดีนะครับ
ก็ไปทำดาบสิครับเออ
มันไม่มีไดมอนด์ครับ
มีข้างล่างนั่น
ครับ
เออ
อ้าวเกรียนเลยอะดิครับแล้วแล้วคนที่มันไม่รู้ครับ ก็
ไม่รู้ก็รู้นะครับ
เราก็บินอย่างเดียวใช่ไหมครับ แล้วนึงขอมา
แล้วก็เกาะไดมอนด์เลยครับ เป็นทาน ตรงกลางไม่ของดี
ผมไม่
ดีหา
ต้องให้ใคร ผมไม่ต้องการให้ใคร
แล้วไม่ใส่ชุดเกาะ
ผมลืม
นี่ไดมอนด์เจอแล้วก้อนแรก
อืม ตาแรกก็จบไปแล้วครับ ผมก็เดทนะครับ ตาที่สองก็ได้เป็นผมนะครับ ผมเล่นห้าตานะครับแล้วเพื่อนอีกอีกห้าตานะครับถ้ารู้สึกว่า ห้าตาแรกมันรู้สึกว่าโหดแล้วก็ห้าตาหลังมันกากนะครับก็ แล้วเพื่อนผมก็เล่นกากอยู่แล้ว
ว่าผมว่าใส่กางเกงทอง
เพราะว่าเขา เขาไม่อวดนะครับเพราะว่า นิวเราเขาเป็นคนเรียบร้อยนะครับ
ไม่มีดาบเลยครับแต่มีรองเท้าเหล็ก
ดีอยู่ ตอนนี้เราขอใส่ชุดก่อนนะครับ โอเค
ไม่มีดาบไม่มีดาบด้วยครับใช้ขุดหินเจาะ
ก็ เจาะหน้าคุณนะครับ อ๋อเกือบเกือบเกือบ นี่ครับเราก็จะไปเอาของกล่องกลาง นี่โอ้โหของดีมากมาก
เพื่อ
ขอบคุณมากเลยครับ ของดีมากมาก ประชดนะครับอันนี้
หยุด
ต้องให้ไม่มา
ตอม
ต้องให้คนอื่นมา
ก็เลยมีธนู
ไม่มี แต่ว่าเราต้องได้ก่อน แรก อื่นช่างช่างเขานะครับ เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ เราเราต้องเอาให้ได้ก่อนครับเรามาอะไรของเราเนี่ย เออ งงไปหมดแล้ว มีคนมาเอาก่อนเราอีกอะ
ดาบหิน
เปล่า ครับ
ดาบหินเอา
ไม่อะ อืม
กางเกงเหล็ก
เอายังไม่มีคนมาน่าจะ ขอขอของดีไปก่อน
ได้ครบชุดหมดแล้ว
อันนี้ก็ ใส่ เหลือเสื้อนะครับก็ที่ยังไม่ได้ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าข้างบนนี้มันจะมีหรือเปล่า จะเป็นแฮมบูชาหรือ ไม่มีครับ ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับ เพราะความซีเรียสมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราได้นะ เราก็ต้องไม่ซีลงซีเรียส เดี๋ยวสามทีนะครับ อยากถ่ายสดอะ ไม่เป็น ก็มีพอ เอ้ากล่อง ทางมัน ตอนนี้ชิวๆนะครับ ความชิวของเราทำให้เราชนะได้ เฮ้ย ไม่โอ้โห กำลังต่อบล็อกอยู่ดีๆครับคนชื่อเลิฟเขามา เจาะหลังเรานะครับ เจาะหลังเจาะหลัง ก็ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับก็ช่วยกด subscribe ติดตามนะ รอครับ เป็นตาที่สามนะครับ มีสองด้านนี่แหละใครอยากจะเล่นเดี๋ยวผมทิ้ง ไอ พี ไว้ หนึ่งจุดห้าจุดสี่นะครับ แต่ว่าผม หนึ่งจุดเก้า ก็เล่นได้นะครับ ไม่อยากจะเล่น
ดาบแล้วคุณได้ไหม โอ้ยเกือบ
ระดับโปร
โอ้โหวิธี เพื่อ ดาบเหล็กดาบไม้ก็ดี
เออเอาเอาไม้มา ต้องการนะครับ ตอนนี้อยากได้ พี แอค เหล็กนะ รู้สึกว่ามีคนมานะ เชียร์ ก็ไปเลยครับกล่องนั้นเรา
ตก
ยังครับบอกเลยว่าผม ระดับหนึ่งระดับไหนแล้วกว่าจะมาตรงมาตกไม่มีมือไม่มีทางครับ โอ้
ไม่ก่อนเหล็กนะครับ
อืม วิ่งดิครับอืมอ่าโหหน้าครับอย่ามาชนเดี๋ยวครับ ไอ้ไอ้นี่มันมาชนผมนะครับ นี่ผมก็นี่ก็ตาที่สี่แล้วนะ ก็ไม่ได้ชนะสักตาเลย ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่
ใคร ใครจะชนะวะ
ยังไม่ค่อยเซียนนะครับ เซียน ยังไม่เซียนเหมือนเรียนมานะเล่นทีมเป็นปะ มันไม่มีทีมครับ
เฮ้ยกูหลงมาช้ามันเลยว่ะทำไม
คุณไม่ต้องมาเล่นกับผม
ไอ้สัส
โหลดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไอพีคุณ
ลบมือมึงดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เล่นด้วยเล่นทีม มึงมาทีมกูไม่ได้
เอาครับเอาป่ะครับผมอ่ะคนมันชิวๆนี่ได้มีธนูแล้วเหรอ ไม่มีแต่มีธนู หลองอ่ะ ก็เหมือนบอก ผมพูดคำหยาบหยาบคายครับ เพื่อผมไม่มีชนะของตัวเองนะ
กูไม่กูไม่อยากเป็นเกมเมอร์
เออเขาไม่อยากดัง
กูไม่อยากดัง
เพราะเขากากอยู่แล้ว เพราะเขา อยู่บ้านไม่ทำอะไรครับดูดูหนังโป๊ครับ
พวกเรา
ด่าพ่อ ด่าอย่าไปติดตามคนอย่างนี้นะครับเพราะว่าพูดคำหยาบนะครับ
เดี๋ยวเจอ
ใช่ของเราห้ามพูดคำหยาบ
เดี๋ยวเจอสเบิง
เบิ้งหน้าเลย ตะบงตะเบิ้งหน้านะ
โอ้โหกูบอก
เกิดมาเพิ่งเห็นแม่ง ตายมาได้เลยสัส เคยเห็นบ้าง
ผมเคยครับ
เกือบตาย เบียดตูดไว้ก่อน เนี่ยเนี่ยทำเทียนเรียนมา
ทำเซียนเรียนมาโปรมีที่นั่นกูบอกเลย
ผมมีมา
ภาคอะไรอ่ะ
ห้าจุดเก้า โดนมันเถอะได้หมด
นี่ไง มีเจ็ดมาแล้วนะศูนย์จุดห้าจุดจุดเก้าจุดเจ็ดอ่ะ
เจ็ดไม่ใช้ เล่น
มีศูนย์จุดห้าจุดเก้าจุดเจ็ดแล้วนะ มีวิเทอร์ด้วยซ้ำ
เออเดี๋ยวค่อยเด็ก
อืม
หลับ
หมดละ มาจับผมได้ไหม
โอ้ เดี๋ยวผมบอกไอพี ว่าเถอะไอ้สัส อืม ไอ้สัสอืม
เฮ้ย
แล้วน่าจะหนีโอ้มายืนแอคอันนี้ก็เป็นครั้งที่สี่เฮ้ย ธนูเฮ้ยเรามีธนู ว้า
แล้วมึงเล่นด่าอะไรเนี่ย
เอียนเฉยมีธนู แม่ง เฮ้ยมีธนู ไอ้เหี้ยเอียนอ่ะผมเอียนนี่ไหม อ่า
มันเว้ย
ครับเอียนชื่อพี่เวฟ
จริงเหรอ
คนดังไม่จริง
ชื่อเว็บ
พี่เวฟ <coughs> ยิบหนอคนหนอ
เล่นในโทรศัพท์เพราะว่าภาคนี้มีแต่ในโทรศัพท์เนาะ
เราเล่นในโทรศัพท์ ใครอยากอยู่ก็เล่นอยาก
เว็บไม่
เดี๋ยวกูหลอย
ลอยหัว เว็บเว็บหัว ไปละเว็บคุงแม่งจากอีอ่ะ
เว็บคงไม่จริงนะ
วี วี เอฟ เว็บคุง คุงจริงแต่
เดี๋ยวมาเจอ เรื่องจริงจริงได้ ไม่กลัวผมเป็นคนไม่กลัวใคร แต่เรื่องชกต่อยนี่ก็ มีบ้างนะแต่ไม่ค่อยกลัว ผมมัน
ถ้าเกิดเจอจอจีน่า
จอนสี่ห้าสัตว์กูวิ่งก่อน
พ่อผมเองพ่อผมเองครับ
พ่อเฮียนี่นะจอนสี่ห้า
จำเมื่อไหร่เฮีย เอ๊
เด็กแถวบ้านมาหาต่อยพ่อจอนสีหน้ายังวิ่งหนีครับ
ไอ้เหี้ย ตืด
กูมาทางไหนของกูเนี่ย
มาทางนี้ ลบเกมเหรอ เช่นบูม ผมแนะนำให้โหลดเกมบูมมีมันจะ มันมากเลยครับ
กูมีเดี๋ยวใครอยากเจอผมได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ใต้ใต้คลิปไว้แล้วแล้วก็ผมจะบอก ไอ พี นะ ไอ พี ก็คือ
ไม่ขุดไดมอนด์นะ
อย่ารีบสิ
สองก้อนแล้วไปทำดาบ
ก้อนเดียว
แล้วแล้วหายไปไหนดูดิดูในตัวดิ
ก้อนเดียว เราก็ไปแบบเอาหัว
นี่ skin กู
แต่ที่สกินเขาสร้างเองไม่เป็น
ไม่เกี่ยวฟัง
เออครับเป็นแต่ว่าเขาไปก๊อปในเกมมามันใช้เวลานานเฮ้ยเกือบตาย
ทำเสียงจำไม่ได้
เฮ้ยกูวิ่งอยู่สัตว์ไม่มีคนหลอย สัตว์มึงหนีเลย
ไอพีชื่อ
ตายอีกแล้ว ทีเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องเงียบๆไปครับ ว่าเรื่องนี้ ถึง ถึงครูอังคณานะครับก็จะ
เล่น
ไม่ดี เดี๋ยวผมก็ วันนี้ก็เล่นแค่ห้าตาครับ เออนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม